ฮัลโหลใครอ่ะเฮ้ยเหลือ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 ไปถึงสองเครื่องเหรอเหลือไปถึงสองเครื่องอ่ะดิเอาหมดเลยรวยเหรอกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรกระเป๋าอะไรรวยเหรอเสียซื้อไปแจกกระเป๋าเจ็ดสี่แปดครับรวยเหรอนี่คือรวยเหรอไม่ไม่รั่ยค่ะเครื่องละสองหมื่นนะขอตังได้ไหมไอโฟนห้าเครื่องละสองหมื่นขอตังได้ไหม เลยจริงๆอย่าสนับเลยทำไมอ่ะคะเพราะถ้าเกิดหนูจะเอาสนับมาอัพเกรดอ่ะลุงบอกเลยว่าหอนยต่ไตแต,แต่ถ้าไม่อัพเกรดต่อยเป็นวัน่อยเมื่อยอ่ะไตเป็นวันเดี๋ยวน้องมามืดๆนะน้องขอไปโอเครู้เรื่องได้น้องถ้าวันนี้มาจะมามืดๆนะทุกคนมาเชียร์ดีกว่าถ้าร้อยห้าสิบชุดมาเชียร์รู้สึกดีวีที่ิ๊าอะไร เไม่ทำมาเชียร์ไม่ได้ี่ดอดเหรอครับเดี๋ยวขอตีวูดก่อนได้ไหมครับตีวูก่อนดอยากเล่นอยู่ดอดเล่นทุกวันเลยผมเล่นทุกวันแหละดอดอ่ะซ้อมทีมให้กูซ้อมตีบ้างคิดตังค์เปลี่นไปเรื่อยเฮ้ยไอ้ชี้เอาจริงไหมฮัลโหลมึงก็หายได้เพิ่มสามรอบอ่ะฮัลโหลใครอ่ะว่าไงอ๋อครับกะจิเหรอว่าไง อ๋อเดี๋ยวเราคุยกันรอแป๊บนึงผมทำธุระแป๊บโอเคเราคุยกันคุยยาเรื่อยอ่ะตีมีทับตีมีไม่ก็มีตังใช้เชื่อตั้งขอดูบัญชีหน่อยพี่บังเออจดโทรมาเออเดี๋ยวว่ากันแป๊บนึงว่างมุนที่ผ่านเราวันนี้ฮะเออเดี๋ยวเล่าเดี๋ยวเล่าทีเดียวเดี๋ยวไปเล่าทีเดียวเรื่องเรื่องเลี้ยงเครับเดี๋ยวเราไปรวมมีซ้อมขายไหมครับมีครับเอากี่ข้าวบ้างบ้างทรศัพท์ตังค้อนแรกกูมาแล้ว

เอาเป็นนิวเพเยอร์ไงสวัหดีครับสวัเดีครืบสวเสดีครับสวัสดครื่องอสดีครับสวัือเครสวัสีครับวดครับสวัสดีครับ๋วอะไรกรบสวอสรับวัสีครับสอัสีครับดีกรับวัสดีครับรวีครับสวัสดีครอไมวรวยีครับสอัครับสวัสดีครับสวัสดขอังได้ด้ไรับเครับสวัส2ีครัขอวัไดัขอวััวัสีรับสวาสดรับสสดีครมละพันเครััวัดั้ แล้วส,สอนสอนสอนคอร์สไม้ไงได้เดี๋ยวมาเออเอ้ยได้วะกูได้กูได้กูได้คนเรียนคอร์สไม้กูได้ตอนกูโดนมันบอกว่าเดี๋ยววันที่สองกดอีกสองหมื่นลูกไอ้เหี้ยเอาตังไปจากไหนไว้ฝัดเอาเอาภูมิหลังไหมเอาภูมิหลังภูมิหลังแบบนอกโลกไหมกูรู้รู้ว่าใครแ,แค่กูอยากรู้ว่าไปเอาไปจากไหนเยอะแยะไว้ฝัด เฮ้ยเียเราเขาช่วงเงินน่ะนายกช่วงเงินห้าแสนอะ่ะเดินจิเก่เนี่ร้านหนึ่งเพื่พอนตาตาโทนี่ไอเฮียนีน่ก็รีบเดินจิเก่ทนี่คาใใัเจ่ายก่อนก็นได้มีอยู่ร้านหนึ่งในตัวไม่ดีหว่าไปแไปจ่ายมาก่อนหคิดดอกนะร้านสองนะจา 5, ่ายห้าแสนได้เฉไปจายร้านหนึ่งได้หลงกระเป๋าอะไรครับกระเป๋าเท่าไหร่ห้าแสนห้าสองห้าแนมันลดแค่ผู้ชายห้าสองห้าสองเท่าไหร่ทั้งหมดแปดหมนสอง นี่ขายอะไรบ้างเฮียขายโทรศัพท์คุณว่าขายยารวยวะขายยาอีฮี่อ่ะก็ระเป๋าอะไรวะห้าห้าสองจริงป่ะเนี่ยบางขายโทรศัพท์แปดหมื่นนะเออกูขายไปหมดแล้วมาถ้าหมดกูมึงเอาไปสมสิบเครื่องนะเอาไปดิผมมีสิบกว่าเครื่องนะทั้งหมดทั้งหมดที่กูขายไปเพื่อนประมาณสามแสนสิบเครื่องเพื่อนสามแสนห้าไม่ใช่แล้วมึงเอากูไปสามสิบเครื่องต้องมีเปอร์เซ็นต์นะเออดดูเรื่องดูเรื่องว่ากันเพื่อน เสียป๊อปไม่ใจดีว่ะไอ้เหี้ยอะจบวุนไดแล้วนี่คือข้าวแล้วเนี่ยกูจะจตุรีได้ติ๊ครับผมโทรศัพท์ตอนนี้โทรศัพท์ปดแล้วหรือเครื่องกดท้ายเบนเบนไม่อยูว่วะขอบคุณเสียป๊อปที่สนับสนุนด,ด้นะครับผม พี่วางตีนอะไรครับพี่ตีมีดน้องเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะถ่ายอยู่ที่ตีหก6มงหกโมงหมงขอเครื่องโมงขวานบัก2อันเหรอใช่ ชื่อปอบครับที่เล่นแล็คอะที่เล่นแล็คอะที่เล่นแล็คก,กับพวกไอ้ก๊อปอะไอ้ป๊อปไงป๊อปอะที่แต่ก่อนถ้าใครอยู่อยู่อยู่ยุคทอกทอกจะรู้น่าจะรู้จักพวกแก๊งเซล่าทอกทอกอะแก๊งป่าทอกทอกอะเซล่า สนใจมเสียงไอ้เฮี้ยนี่เหมือนเสียงเสียงฟ้อไอเห็ดเป็นเสียงไอเห็ดเป็นบอดเลยสัตว์บางเรียกหัวเมื่อกี้เออว่าสี่หนึ่งเก้าสี่หนึ่งเก้ารช่ละว่าไงมีเอหรือเปล่าใครใครขายทองแท่งครับเมื่อกี้เหลืออยู่สีกว่าเครื่องครับเอาป่ะเอาหมดแล้วห่ะเออสี่หนึ่งเก้าเขาหมดหมดเลยเหรอเออขายหมดแล้วอ่ะทั้งหมดทั้งหมดขายไปประมาณสามร้อยห้าสิบเครื่อง เไม่รวมๆดิไม่ได้คนเดียวเลขเลขห้าสองสองร้อยห้าที่เครื่องอ่ะขายหมดแล้วไอ้เหี้ยบางขอห้าห้าสองเหรอพี่มีห้าห้าสองมีดิบางขอบางขอเฟรนชายด้วยดิรู้เรื่องเพื่อนรู้เรื่องรูเรื่องมาบางผมขอเฟรนชายด้วยดิจะมีขายต่อหกร้อยนะมึงไปขายต่อเองไม่ไม่ผมขอฟรีเจ็ดสี่แปดโอ้โหเมื่อกี้ ัจะทำอย่าทะไรเลยน้องใช่พี่ดีมันมีร้านเดียวดีกว่าแบบงกนนี้แบ่นนี้ไม่มันมีร้านเดียวดีกว่าชื่อบังโมบายไงผมใช้ชื่อบังโมบายไงสร้ามันได้มาสามสี่เครื่องมาช่วยสร้างชื่อนะอันนี้คือช่วยสร้างชื่อเลยล่ะสวัสดีครับวันนี้ไหลเอาไปก่อนไม่ทั้งยี่สิบเครื่องขายดูว่าขี่วันไม่จ่ายป่ะกูรถกูไม่อยู่แล้วอ่ะไม่ผ่านมาเหรออ๋อได้ได้ประมาณหนึ่งครับเมื่อกี้ได้ประมาณหนึ่งเมื่อกี้ กี่คำก่อนดิถ่ายรูปได้ลครองอบ้ามันคนซื้อครับครับผมมาแล้วมาแล้วครับมาแล้วขั่นไหครับขัไหมครับผมขัทนไหนครับผมข้ไหนครับผมขั้นไหนครับผมข้อไหนครับผมขั้นไครับทรศัท์อันครับผมันไหนครับผมขั้ตไหนครับผมขัพท์หนครับผมั้นไ่มีใช้เลยอ้ะไหนครับผมขั้นไหนครไม่เข้นไหนครับผข้อไหนคร จะเอาโทรศัพท์พี่าขอความน่อยพี่ใส่ะเอาเอาอะไรหเอาอะไรไหมผมขอโทรศัพท์ได้ไหมไม่มีใช้เลยขอสัากี่สิบเครื่องเฮ้ยเนไฟเอากี่เครื่องดีๆห้าเครื่องห้าเครื่องห้าเครื่องเพื่อเ่อทเพื่อไเกียร์มันจะไปขอทำหาเลยทำเพื่อเถทีเถทีา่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 ่า่ ไอคนนี้นมันค้างป่าวะยืนนานได้ไหนพี่อว่าย <Why? S 1> ขายยาเป็นเสี่ยงมันไม่ได้งานถนัดเรามันโดนจับตรวจไล่ผิดกฎหมายอีกโทรศัพท์นี่แหละโปร่งใสขาวสะอาด ไม่เหนื่อยยืนอยู่กับที่แค่เสียค่าเน็ตโพสเฉยมันต้องปรับไปว่าทำไมผมไม่ยังของทำเงินเรื่อยๆพี่เหล็กคิดอะไรเออพี่เหล็กคิดอะไเลยวะเนี่ยมั้องปรับไปก่เอาไปเตยค่าสนใจทองแท่งไหมครับเด็ดสองร้อยครับวงนี้มักลิ่นไม่เหม็นเลยนี่ อยู่ในไหนอ่ะอันแรกไม่เคยป้อนับผมไม่เคยป้อนนะถ้าใครดูพี่จีิจะไม่บอกว่าพี่เคยป้อนคนนะครับไม่เคยนะครับเล็กให้ได้ไหมอาะไรโทรศัพท์ผมใหม่ใหม่จากสโซนทุกเครื่องนะผมรับมาพิชล่าอยู่ไหนครับรับจากที่ไหนวะขายหมูที่ไหนเลยพี่อยู่ไหนเขาไม่ได้ขายเอากำไรเลยขายเอาหน้าเขาวขายททองแ้หลังไอ้สัตว์ได้ไหมครับยืูเฉยขาหไอ้สัตว์มึงอ่ะทองเก้าร้อยเจ็ดสิบขาวอ่ะ ขออนุญาตไปก้าวหนึ่งนะครับผมี๋ยวขอสูพอตแป๊บหนึ่งตอบตูสูพอตแป๊บหนึ่งนะครับวันนี้อยู่ผมตีกุเปลยาวๆไม่เขาฟาไอสัตว์เขาไม่ได้ให้ได้ยี่หกครับที่จะเสียของไงเขาเอาฟ้าแดงมาแล้วสักครูลอนครับเราไม่มีตาบ้าปะไอนเบบเล็กก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวผมดูก็ยังไม่เจอเลยอยู่ในอะไรวะ กิมมาขึ้นได้เลยนะเพราะว่าเนี่ยเขาเนี่ยทำให้เขาช่วยแกนทำงานเจ็ดนี่ของใครของใครเออของของพี่ยินเป็นไงกล้าพูดของพี่ยินห้าร้อยค่ะไปเก็บไปเก็บไเก็บไเก็บถ้าเอาเลไเป็นอะไรเราปเดินอะไรกันดีวะวของใครบ้างนะยินของพี่ยินห้าร้อยอยากได้อยได้เชื่อสุดเพื่อนีแล้วอะไหนบอกว่าไหนบอกว่าเออเคยเขาซื้อเองอะไรเออเคยเขาซื้อเองดิพี่จะได้มีกระดาษเี่มไหม เดจะไปคลายเครียดมีข้าวกินไหมกันดานิยมนะอ๋อไม่กันดานิยมกันดานิยมโอเคงั้นเดี๋ยวผมแถมให้แ oh ล้วกัน้ไม mm ่ม hmm ีไม่ได้พบมาแต่ว่าไม่เครียดแลบอกแล้วอือหือ I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies. They're just full of jealousy. this legacy. You gon' see what's left of me. You Don't see success in me, you ain't seen the rest. I of just me. wanna be the best at what I know.